สำนวนสุภาษิต คำพังเพยสำนวนคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นโดยมีความหมายแฝงสุภาษิตคือคำสอนคำพังเพยคือคำที่เปรียบเทียบ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูจะให้นักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ มาร่วมกันร้องเพลงค่ะ นั่นก็คือเพลงสำนวนไทยใช้ดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง สุภาษิตคำพังเพยมันแตกต่างจากสำนวนไทยยังไง คำสุภาษิตก็คือการพูดสั่งสอนหรือการให้ข้อคิด ส่วนคำพังเพยนั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งของสองอย่าง สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมาย ใช้จงใจเน้นความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการ อีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงามโลกสองหัวจะปลอดสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมาย แม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้ และต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์ อยากจะขอให้ใช้สำนวนให้ดี หากเขียนผิดจะสื่อความหมายผิดนะ ที่ถูกคือขนมผสมน้ำยา แต่มักใช้ขนมผสมน้ำยาผิดหรือเปล่า เข้าใจมากขึ้นบ้างไหมว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง หรือยังมึนงงและสับสนจะเป็นแบบนี้งั้นเรามาทวนอีกรอบ สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมาย ใช้จงใจเน้นความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการ อีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงามโลกสองหัวจะปลอดสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมาย แม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้ และต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์ อยากจะขอให้ใช้สำนวนให้ดี หากเขียนผิดจะสื่อความหมายผิดนะ ที่ถูกคือขนมผสมน้ำยา แต่มักใช้ขนมผสมน้ำยาผิดหรือเปล่า
หลักการแต่งคำประพันธ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดมีสองบท บทละสองบาท แต่ละบาทมีสิบเอ็ดพยางค์กาพย์ฉบังสิบหกมีหนึ่งบท บทละสามบาท แต่ละบาทมีแปดหกและหกพยางค์กลอนมีลักษณะคล้องจอง กาพย์ยานีสิบเอ็ดมีข้อกำหนดในการแต่งดังนี้ จำนวนคำบทหนึ่งมีสองบาท แต่ละบาทมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังมีหกคำ
การอ่านทำนองเสนาะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด ร้อนร้อนอ่อนอัสดง พระสุริยง เย็นยอแสง ช่วงดัง น้ำครั่งแดง แฝงเมฆเขา เงาเมนทร ลิงข้างครางโครกครอก ฝูงจิ้งจอกออกเห่าหอน ชะนีวิเวกวอน นกหกร่อน นอนรังเรียง
กาพย์ฉบังสิบหก หนึ่งบทมีหนึ่งบาทและหนึ่งบาทมีสามวรรค โดยวรรคแรกมีหกคำ วรรคที่สองมีสี่คำ และวรรคที่สามมีหกคำ ดังนั้นหนึ่งบทจึงมีทั้งหมดสิบหกคำ
การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนองฉบังสิบหก พระชัยสุริยาเอ๋ยผู้มีพาพระเอ๋ยมเหสี มาที่เอ๋ยในลำเอิงเอ๋ยสำเภาเอ๋ยเข้าปลาไปเอ๋ยไม่เบานารีเอิงเอ๋ยที่ยาว ก็เอาเอ๋ยไปในเอิงเอ๋ยเพตราเอ๋ยเท่าแก่ชาวแม่เอิงเอ๋ยแส มาเส นีเอิงเอ๋ยเสนาก็มาเอ๋ยในลำเอิงเอ๋ยสำเภาเอ๋ยตีมาละช่อใบเอิงเอ๋ยใส่เสาวายุเอิงเอ๋ยพายุเพลา สำเภาเอ๋ยก็ใช้เอิงเอ๋ยใบไปเอ๋ยเพตรามาในเอิงเอ๋ยน้ำไหลคำเช้าเอิงเอ๋ยเปล่าใจ ที่ในเอ๋ยมหาเอิงเอ๋ ยวารีเอยพระสุธาอาศัยเอิงเอยไม่มีราชาเอิงเอยนารี อยู่ที่เอ่ยพระแกลเอิงเอยแลดูเอ่ยปลากะโหโลมาเอิงเอยราหูเฮ ราเอิงเอยปลาทู มีอยู่เอ่ยในน้ำเอิงเอยคลำไปเอ่ยราชาวาเวเอิงเอยหฤทัยวายุพาเอิงเอยคลาใคร มาในเอ่ยเทระเอิงเอยเอกาเอย
กลอนสัมผัสแบ่งเป็นสองชนิด คือ สัมผัสนอก และสัมผัสใน สัมผัสนอก คือสัมผัสบังคับที่จะต้องส่งสัมผัสระหว่างวรรค และระหว่างบท สัมผัสในคือสัมผัสภายในวรรคเดียวกัน จะมีหรือไม่มีก็ได้ไม่บังคับ แต่ละวรรคควรมีสัมผัสในอย่างน้อยหนึ่งแห่ง
การอ่านทำนองเสนาะ บทประพันธ์เรื่องพระอภัยมณี ตอนกำเนิดสุดสาคร บทประพันธ์ของพระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอยสวาท ซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกลสถาน อยู่วนวัง หลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการสิบเดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บคันปั่นป่วนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่น ที่แผ่น ผา จะแลเลียว เปลี่ยวใจ ในนา ไม่เห็นหน้า ผู้ใด ที่ไหนเลย โองพระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับ คืนมานิจาเอ๋ย จะคลอดบุตร สุดใจ เมียไม่เคย ที่ไหน เลยจะตลอดรอดชีวา